สวัสดีค่ะทุกคนขอใส่แว่นกันแดดหน่อยนะ มีหมามาวิ่งเล่นด้วย โอ้โอ้โอ้ no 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 Stephanie อ้าว โอ้ย กลับมาอีกรอบนะคะ เมื่อกี้ หมาน้อยมาเล่นด้วยค่ะ หมาน้อยของเพื่อนบ้านนะคะ วันนี้ก็ นั่งอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ เห็นวิวสวยๆไหมคะ เนี่ย สวยมากเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศดีค่ะ คืออย่างนี้นะคะ หลายวันแล้วล่ะ ไม่ได้ลงคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะแอดมินก็อยากจะมาพูดคุยสำหรับผู้หญิงที่ กำลังคุยกับฝรั่งออนไลน์นะคะ แต่เป็นเคสที่ว่าคุยแบบนานมากเกือบ 10-20 ปีนะคะ และผู้หญิงเนี่ยเข้าใจว่าฝรั่งเขามีใจนะคะ คือมันก็แบบคุยกันแบบหยอกล้อเล่นกันทุกวันอะนะ แต่ ไม่มีข้อสรุปนะคะ เพราะสุดท้ายเนี่ย ฝรั่งไปแต่งงานกับสาวไทยอีกคนหนึ่งที่คุยไม่นานนะคะ รู้จักกันแค่ไม่ถึงปีนะคะ ฝรั่งเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นเรียบร้อยนะคะ แต่สาวไทยคนนี้น่ะที่คุยกับฝรั่งออนไลน์ตั้ง 10-20 ปีนะคะ เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะคะ ว่าตัวเองเนี่ย อุตส่าห์ คุยกับฝรั่งมา ตั้งนานนะคะ รู้เรื่องเขาหมดทุกอย่างนะ มีอะไรฝรั่งก็จะเล่าให้ฟังหมดนะคะ และมีความรู้สึกนิดๆด้วยนะ ว่ามีการจีบกันนะ เอาอย่างนี้นะคะทุกคน ผู้ชายนะคะ ไม่ว่าชาติไหนก็ตามนะคะ แอดมินแนะนำให้คุณเนี่ยดูที่การกระทำนะ มากกว่าคำพูดนะคะ เราสามารถดูได้ว่าผู้ชายคนนี้เขามีใจหรือเปล่านะ ให้ดูที่การกระทำของเขานะคะ นอกเสียจากเขาจะโทรมาหาคุณแล้วเนี่ย หรือเขาจะคุยกับคุณตลอดเวลาเนี่ย เขาต้องมี action ด้วยนะคะ ต้องมี action ที่แสดงว่าเขามีใจกับคุณจริงๆ และต้องการที่จะลงเอยกับคุณนะคะ ปกติเนี่ย คุยกัน ปี2ปีเนี่ย ก็ต้องเจอกันนะ ความสัมพันธ์ต้องพัฒนานะคะ เข้าไปสู่อีกขั้นหนึ่งเป็นแฟนกันนะคะ เป็นคนรู้ใจกัน แล้วก็ จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ที่เหลือเนี่ย ก็ต้องพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าแค่คุยกันจีบเล่นๆกันเป็นวันๆนะคะ แบบนั้นเขาไม่เรียกว่าความรักนะคะ ผู้หญิงอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าผู้ชายเขาส่งข้อความมาทุกวันนะ คุยกับเราทุกวันเป็นปีนะคะ และบอกรักเราตลอดนะคะ ตั้งหลายปีอะนะ แต่ไม่ยอมไปพบเพื่อนของเรา ไม่ยอมพาเราออกงานนะ แต่เวลาอยู่กัน2ต่อ2เนี่ย บอกว่ารักเรานะ อันนั้นน่ะคือหลอกเลยนะคะ ผู้ชายที่ไหนเวลาที่เขา เจอผู้หญิงที่เขารู้ใจนะคะ เขาต้องพาออกไปแล้วล่ะนะคะ เขาอยากจะประกาศให้โลกรู้ด้วยซ้ำไปว่า อันนี้แหละคือแฟนของฉันนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เขายังปกปิดคุณอยู่นะคะ โดยอ้างว่า แม่จะให้คนเขารู้นะคะ ความรักเป็นเรื่องของเราสองคนนะ เราสองคนรู้เรื่องก็พอ อันนั้นแหละนะคะ ต่อไปเนี่ยคุณก็รู้กันสองคนนั่นแหละนะคะ โลกนี้ไม่มีใครรู้เลยนะคะ แล้วเขาไปแต่งงานเมื่อไหร่คุณก็ไม่รู้ด้วยนะคะ อันนี้บอกตรงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ให้ดูที่การกระทำค่ะนะ ดูซิว่าผู้ชายคนนี้ เขาคิดยังไงนะ จีบกันปี2ปีนะ พอปีที่3ปีที่4เนี่ย มันก็ต้องมีความคืบหน้านะคะ ไม่ใช่มีจีบกันตลอดทั้งปีทั้งชาติเนี่ย ตกลงแกจะจีบอย่างเดียวใช่ไหม คือบางทีผู้ชายเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้คิดอะไรกับผู้หญิงนะคะ เขาก็จะแค่จีบเล่นๆกันไปวันๆนะคะ ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรคุณนะคะ แต่สำหรับผู้หญิงที่เขารักนะคะ เขาห่วงนะคะ เขาอยากจะจดทะเบียนสมรสกับคุณเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เขาไม่อยากให้ผู้ชายคนอื่นได้คุณไปไงคะ แต่สำหรับคนที่เขาจีบอย่างเดียวน่ะนะ ส่งคำหวานๆไปให้ทุกวันนะ คือเขาไม่ได้แคร์อะไรหรอกนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีจะแสดงความหึงหวงบ้างนะคะ อันนั้นก็ไม่ได้แปลว่าเขารักคุณนะคะ อันนั้นเป็นเพราะว่าเขารักเขาเองนะเขารักตัวเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้น จำแอดมินไว้นะคะ ผู้หญิงอย่างโง่นะคะ ถ้าผู้ชายคนไหนไม่แสดงความ รับผิดชอบกับชีวิตของคุณเนี่ย คุณก็ปล่อยเขาไปก่อนนะ ปล่อยให้เขาไปอยู่มีความสุขนะ ประสาคนอยากโสดนะคะ ก็ปล่อยเขาไปนะคะ <laughs> คุณรีบไปหาคนใหม่ดีกว่านะ หาคนที่เขายอมรับผิดชอบคุณนะคะ ยอมดูแลชีวิตของคุณนะคะ โอเคจ้า คลิปนี้เนี่ย ก็เป็นการมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะแอดมินมองว่า นอกจากเราแจ้งเตือนสแกมเมอร์ออนไลน์แล้วเนี่ย เราก็ควรจะแจ้งเตือนนักต้มตุ๋นตัวจริงด้วยนะคะ คือพวกนี้สำหรับแอดมินคือนักต้มตุ๋นหมดอะนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาว่าจะมาหลอกเงินคุณนะ แต่เขาหลอก ความสาวของคุณ เขาหลอกเวลาของคุณนะคะ เขาหลอกโอกาสของคุณนะ ทำให้คุณเสียทุกอย่างหมดเลยค่ะนะ โอเคจ้า ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีนะคะ เจอคนที่ใช่เร็วๆนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ